ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำร้านซื้อขาย skin เท่ๆเจ๋งๆนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่า ริวสมิธช็อปนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากซื้อ skin หรือว่ามาขาย skin นะครับ ก็แนะนำร้านดิสนี้เลยนะครับผม แนะนำปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็กิจกรรมของดิสนี้ก็คือเข้าดิสครบ100คนจะทำ skin แจก1คนนะครับผม ก็ถ้าอยากเข้าก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA อุปสรรคที่กูผ่านมาทั้งหมดกูจะทุบไว้ทั้งหมดและก็สาดให้ทั้งกดกูยอมตายถ้าวันนี้กูต้องหมดแต่จะไม่ยอมใครถ้าพี่น้องกูต้องอดแต่ยังสู้ไปบางทางที่กูล้มที่กูแพ้คำดูถูกที่กระทบไม่เคยแม้แต่จะแค้นอยู่ด้วยกันมาเป็นปีสู้กันแต่เข้ามาจนเป็นทีสิ่งอำนวยยังกูก้องและคิดถึงไม่เคยลืม ลูกที่กระจายยังประดับอยู่บนเลือดในคืนหนึ่งคนในแก๊งจะในคารเป็นตำนานประจำลาขยับใส่สนับสู้กับลูกที่ชื่อแม็กเพราะเขาคือหัวหน้าแก๊งเราแฟมิเลียซิตี้ผู้แทงเท้าแฟมิเลียซิตี้ผู้แทงเท้าปากฉลามกับโยกที่เซิร์ฟถ้าพูดเรื่องความลงหนว่าสมชายกูตัวหาชอบเลิกเธอมาแจ็คเข้าหน้าไม่สนใจฝูงใดฝูงใครกูไม่อยากเป็นเหยี่ยวอย่างฝูงควายสาดชุดดำแต่จะขุน ลากกูกับลุง JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
คำแสงของแก๊งต้องมีชื่อสมชายอาวุธต่างๆ แล้วกูมีถมไปงานน้องงานหนักกูไม่สนใจทุกอย่างเดินลุยกูไม่สนใครเข้าโค้งทันทีนี่พวกกูดิฟอะ skill play พวกกูมันพิ้วจัดอารมณ์พวกกูมันบิ้วข้างลงข้างรถไม่มีริ้วรอยตอนกูพลิกล็อกหนึ่งหนึ่งเข้ามามึงยังแจ็คกี้มือซ้ายตัวตึงเดินมาพร้อมอาตีตัวเปิด ตลกแถมดูมึนๆเอาจริงๆกูเป็นตัวเสิร์ฟหลงทินดึกดึกดื่นดื่นเดินดีๆระวังตัวเถอะ JK พวกเวียบเข้ามาเลยถ้ามึงเสียน JK พวกเวียบของไม่ถึงไม่ต้องเทียบ JK พวกเวียบเข้ามาเลยถ้ามึงเสียน JK พวกเวียบของไม่ถึงไม่ต้องเทียบ